กราบเรียนครูที่เคารพ และสวัสดีเพื่อนๆที่น่ารักทุกคน ผมนายธนวุฒิทับทิมกลางเลขที่ สาม ชั้นม ห้าทับหนึ่ง วันนี้จะมาวิจารณ์ผลงานของนางสาวสุกัญญาทับทิมกลาง ภาพนี้เป็นภาพ หุ่นนิ่ง เป็นภาพที่สวยงาม มองเห็นได้ชัดเจนว่าเป็นรูปอะไร มีการใช้สีที่สวยและตัดเส้นสวยมาก ส่วนรวมดูแล้วสบายตา เป็นภาพที่ balance ไม่ค่อยมีจุดบกพร่องสักเท่าไหร่ ทักษะการใช้สีน้ำถือว่าอยู่ในระดับที่ดี มีความบางเบา โปร่งใส ตามคอนเซ็ปต์ที่ต้องการ ถ้ามองภาพรวมก็อยู่ในระดับที่ดี หากได้รับการฝึกฝนที่ดี ภาพก็น่าจะออกมาดีกว่านี้ครับ สำหรับคำคม You know what a loser is? A real loser is someone who is so afraid of losing that they don't even try. คนที่ไม่กล้าแม้แต่จะเริ่มต้น จะเป็นคนที่แพ้ตลอดไป